หน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะให้กับทหารใหม่นะคะผลัดที่ หนึ่ง รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ค่ะ ที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่ง รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาที่เข้าประจำการหน่วยฝึกทหารใหม่ห่วงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เข้ารับการฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มแรกป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่โดยวันนี้นะคะมีหน่วยฝึกทหารใหม่ทยอยเข้ารับการฉีดวัคซีนเป็นวันที่สองรวมหน่วยฝึกทหารใหม่ที่ต้องฉีดวัคซีน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นายจำนวน ห้าสิบเก้า หน่วยฝึก โดยโรงพยาบาลค่ายสุรนารีค่ะเป็นผู้ดำเนินการคัดกรองและฉีดวัคซีนให้กับทหารใหม่เนื่องจากเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงเดินทางมาจากต่างพื้นที่และมาอยู่รวมกันซึ่งกองทัพบกได้ให้ความสำคัญในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในหน่วยทหารและได้เตรียมดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับทหารใหม่ทุกนายที่เข้าประจำการเป็นไปตามมาตรการพิทักษ์พลที่มีความสำคัญในสถานการณ์โควิด สิบเก้า สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ซึ่งทหารกองประจำการถือว่าเป็นบุคลากรอันมีค่าของกองทัพหากได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็สามารถออกไปทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนด้วยความปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า ค่ะ